สวัสดีครับ พบกับโจ๊กเกษตรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับ กับคลิปวิดีโอตอนที่สองนะครับ เครื่องยนต์สี่จังหวะ ดรีมหนึ่งสองห้าคาบูนะครับ เรามาชมกันต่อนะครับในตอนที่สองนะครับ ผมหลังจากที่ผมทำคลิปวิดีโอตอนที่หนึ่งนะครับ ก็เพิ่งจะมีเวลาในการล้างตรวจสอบตรวจเช็คชิ้นส่วนอะไรต่างๆของเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้เรามาพบเจอกันตอนเวลายามค่ำคืนนะครับ ตอนนี้ก็เกือบสองทุ่มแล้วนะครับ เวลาผมน้อยครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปวิดีโอไปตอนที่หนึ่งนั้น ที่ผมได้แจ้งว่า เครื่องยนต์สี่จังหวะตัวนี้ ดรีมหนึ่งสองห้าที่อยู่บนรถจักรยานยนต์นั้นมีอาการสตาร์ทวืดนะครับ ผมได้รื้อและตรวจสอบและล้างอย่างละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เพิ่งจะล้างวันนี้นะครับ แล้วก็ ซื้ออะไหล่ แล้วก็หาเวลามา ถ้ามีเวลาว่างก็จะมาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับ การดูโจ๊กเกษตรยนต์นั้นจะมีตัวเลือกทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินในกระเป๋าเยอะนะครับ อันนี้ที่ผมล้างตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ จุดประสงค์หลักๆ ผมก็ตั้งใจจะเปลี่ยนเฉพาะเจ้าแผ่นคลัตช์แผ่นนี้นะ เนี่ยชุดเนี้ย ทั้งชุดเลยอย่างเดียวนะ ในเมื่อเครื่องยนต์ตัวเนี้ยอายุการใช้งานมันนานเนี่ยแล้วเลขไมล์นะมันหกหมื่นหลายรอบแล้ว มันชนรอบไปแล้วแหละ แล้วก็เพิ่มมาอีกหกหมื่นแล้วก็สายไมล์ก็ขาดไปแล้วไม่รู้กี่รอบนะ ก็อายุการใช้งานมันก็นานเกินนะครับ ตั้งใจจะทำเปลี่ยนอย่างนี้อย่างเดียว แต่ทีนี้พอล้างชิ้นส่วนอะไหล่ในวันเนี้ยผมนั่งล้างเนี่ยตอนกลางวันเนี่ย มึงพอมีเวลาก็รีบถ่ายทำนะ ผมก็เจอความสึกหรอของชิ้นงานเนี่ยของชิ้นส่วนเนี่ย เห็นไหม ขัดสามก้อน ขัดสามก้อนเห็นเหล็กเลยนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ย ขัดสามก้อนมันก็สึกหรออีก หลังจากที่ล้างแล้วตรวจสอบอย่างละเอียด ชามคลัตช์มันก็สึกหรอเข้าไปอีก คมกริบเลยเนี่ยแทบจะโกนหนวดได้เลยเนี่ย ทีนี้ ถ้าผมจะทำตามอย่างคลิปวิดีโอตอนที่หนึ่งที่ได้กล่าวไปนั้นน่ะ ใคร ลองไปย้อนดูนะครับ ที่ผมมีจุดประสงค์วัตถุประสงค์เพื่อจะ save ต้นทุนลดต้นทุนในกระเป๋าสตางค์ของเพื่อนๆนะครับ เนี่ยจะเปลี่ยนเฉพาะอันเนี้ย มันก็เปลี่ยนได้นะเพื่อนๆ แต่ในเมื่อผมเห็นของเสียอยู่กับตาเนี่ยผมเห็นชุดเนี่ย แล้วให้ผมกัดฟันใส่เข้าไปนี่ผมคง ทำไม่ได้นะ ผมจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน ชุดคลัตช์ชุดนี้ด้วยนะ แล้วก็ชุดชามคลัตช์ชุดนี้นะ ส่วนไอ้เจ้าแผ่นเหล็กคลัตช์นี่ผมไม่เปลี่ยนนะ มันยังใช้งานได้นะครับ ใครมีเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ รักษาไว้ให้ดีนะครับ ดรีมหนึ่งสองห้าหรือเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวหัวเถิกนะครับ มันเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะ เป็นเครื่องประกอบญี่ปุ่นนะ ใช้ดีใช้ทนใช้โหดนะครับ เนี่ยชามคลัตช์พวกนี้ยังดีอยู่เลยนะครับเนี่ย ชุดคลัตช์ล่าง เนี่ย ดุมคลัตช์ยังดีนะ แล้วก็ แผ่นยกคลัตช์เนี่ย ยังดีอยู่เลยเนี่ยดุมยกคลัตช์เนี่ย ก็เอาหลักๆเลยเอาง่ายๆเลยสรุปง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าเพื่อนๆเจออาการสตาร์ทวืดนะ แล้วก็ต้องทำการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ตัวนี้เลย เปลี่ยนคลัตช์ก้อนไปเลย เปลี่ยนชามคลัตช์ไปเลยถ้ามันเสียหายเยอะเหมือนในคลิปวิดีโอที่โจ๊กเกษตรยนต์กำลังแนะนำอยู่นะ ก็เปลี่ยนออกไปเลยนะครับ ทีเนี้ยไอตัวเนี้ย มันมีอาการกินน้ำมันเชื้อเพลิง มันเป็นเพราะที่ตัวนี้แหละคลัตช์ส่งกำลังตัวแรกเนี่ยนะ ตอนออกตัวเนี่ย ขี่ในเขตชุมชนอ่ะขี่ในพื้นที่ที่มัน เดี๋ยวเบรกบ่อยเดี๋ยวออกตัวเดี๋ยวเบรกบ่อยอ่ะอยู่ในเมืองอ่ะอยู่ในเขตชุมชนอ่ะไอตัวเนี้ยเหมือนเราบิดคันเร่งไปอ่ะครึ่งหนึ่งของคาร์บูเรเตอร์อ่ะ เครื่องยนต์มันรวมเป็นรอบสูงไงมันก็ทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงหรือเป็นระบบหัวฉีดอ่ะปีกผีเสื้อเปิดไปครึ่งหนึ่งอ่ะ หรือลิ้นเร่งอ่ะเปิดไปครึ่งหนึ่งอ่ะเครื่องยนต์ก็เร่งอยู่ในรอบสูงอ่ะแต่ตัวรถไม่วิ่ง ตัวรถวิ่งไม่ไปนะครับเนี่ย เป็นที่ตัวนี้นะ มันหมดครับ แต่จุดประสงค์หลักๆก็คือว่าผมจะเปลี่ยนตัวนี้อย่างเดียว ก็ได้นะแต่ทีนี้ มัน เห็นกับตาแล้วอ่ะ พอรื้อมาล้างแล้วเราเห็นแล้วอ่ะ ก็เลยมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนชุดนี้ด้วย เห็นไหมครับ ออกตัวกระตุกนะ บรรทุกหนักไม่ได้นะเครื่องยนต์ไม่มีแรงกินน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนไอ้ตัวนี้ก็สตาร์ทวืด สตาร์ทวืดตัวนี้ ถ้าเปลี่ยนแล้วก็จะเข้าเกียร์ได้นุ่มนะเข้าเกียร์ได้ง่ายขึ้นในรอบสูง ส่วนตัวนี้ก็ตัดต่อกำลัง ออกตัวขึ้นเนินได้ดีถ้าเปลี่ยนแล้วนะไม่กินน้ำมันเชื้อเพลิงอัตราเร่งดีจะบิดจะแซงจะพุ่งนี่สบายๆนะ แต่ปัจจุบันนี้มันลื่นหมดละกินน้ำมันเชื้อเพลิง อ่ะตอนนี้ผมก็ได้เอาอะไหล่มาเรียบร้อยแล้ว ชิ้นส่วนอะไหล่ที่จำเป็นจะเป็นที่ผมจะเปลี่ยนในคลิปวิดีโอนี้นะ ก็คือชามคลัตช์ เห็นไหมครับ ชามคลัตช์ผมเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็ แผ่นคลัตช์ อันนี้หลักๆเลยนี่จุดประสงค์หลักๆเลยเพื่อเป็นวิดีโอแนะนำเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะ ได้ทำการตรวจสอบตรวจซ่อมเองนะก่อนจะส่งช่างมืออาชีพนะ ตั้งใจจะเปลี่ยนอันนี้อย่างเดียวแหละ แต่มันเห็นของเสียแล้วมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ อย่างเดียวนะแล้วก็โปรเกนนะ ทั้งสองแผ่น แล้วก็ชุดคลัตช์ก้อนนะชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงชุดนี้ ชุดนี้ตัดต่อกำลังนะหน้าที่ของเขา แล้วก็ช่วงที่บรรทุกหนักๆช่วงออกตัวนี่ ราบรื่นสบายๆนะอัตราเร่งสูงแรงบิดมีนะ บิดบิดคันเร่งไปครึ่งหนึ่งแล้วนี่รถวิ่งแบบ สบายๆนะไม่เหมือนปัจจุบันที่ใช้อยู่นะ คันเร่งนี่ลูกเร่งเปิดไปครึ่งหนึ่งละ เครื่องรอบสูงอะแต่รถยังไม่ไปเลยนะ ไม่วิ่งเลยล้อไม่หมุนเลยนะ ก็ทำให้กินน้ำมันเชื้อเพลิงนะมันก็เปรียบเสมือนเครื่องตัดหญ้านะเพื่อนๆเครื่องตัดหญ้าเพื่อนๆที่มันที่เร่งรอบสูงๆแล้วไม่มีดไม่หมุนเข้าหญ้าแล้วแวดแวดอย่างเดียวหญ้าไม่ค่อยขาดอะแล้วกินน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอันนั้นอะหลักการเดียวกันเลย คลัตช์หมดคลัตช์เลื่อนช้ำคลัตช์พังนะ ก็เอาเป็นว่าอะไรที่ผมเปลี่ยนก็มีเท่านี้นะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆเจอ ดรีมหนึ่งสองห้าเก่าคาบูนะ คลัตช์ลื่นสตาร์ทวืดนะ เปลี่ยนชุดนี้เลยครับ ตามที่ตามที่โจ๊กเกษตรยนต์แนะนำนะ ถ้ามีอาการสตาร์ทวืดนะ ก็ให้เปลี่ยนแบบนี้ไปเลยนะ ชามคลัตช์คลัตช์แผ่น คลัตช์ก้อน ชุดวันเวย์ลูกปืนสตาร์ทยังอยู่นะ ยังใช้ของเดิมอยู่ เจ ดี ยังใช้ชุดเดิมอยู่นะ เป็นของแท้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะประกอบนะครับ แล้วก็เรามาดูกันว่ามันยังสตาร์ทวืดอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใส่แผ่นคลัตช์ก่อน แผ่นคลัตช์นะ สมมติเรามีแผ่นคลัตช์มาสี่แผ่นแล้วก็ ทาน้ำมันใช่ไหม แล้วก็ใส่เลยนะ แผ่นคลัตช์หนึ่งแผ่น แผ่นเหล็กนะ มันจะมีด้านคมกับด้านไม่คม เอาด้านคมขึ้น ด้านคมขึ้นก็ใส่ไป ทาน้ำมัน ใส่แผ่นคลัตช์ แล้วก็ใส่แผ่นเหล็กเอาด้านคมขึ้น แล้วก็ใส่แผ่นคลัตช์ ดูโจ๊กเกษตรยนต์แล้วทุกอย่างง่ายหมดนะครับ เพราะเรื่องยากๆโจ๊กเกษตรยนต์ไม่ทำให้ดูนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นเหล็กนะ ทาน้ำมันด้วยนะครับ เนี่ยผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นคลัตช์ แค่นี้เองครับ แล้วมันจะมี mark นะเพื่อนๆเห็น mark ตรงนี้ไหม นี่ครับ mark นี่นะ ตรงนี้ก็มี mark นะ นะ แล้วก็ใส่ให้มันตรง แล้วก็จัดเรียงให้มันตรง ถ้าเราใส่ตรงอ่ะ มันจะประกบสนิทเลยเห็นไหมเพื่อนๆมันจะสนิทเลยนะ แล้วเราก็ไปใส่ในนี้ ก็เท่านั้นเองครับเนี่ย ใส่ในนี้ สปริงชุดนี้ผมไม่เปลี่ยน ผมยังใช้กล่องเดิมนะ ที่เปลี่ยนก็คือมีแค่นี้ แล้วก็ ไอชุดนี้ที่เปลี่ยน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าประกอบเข้าไปในตัวรถแล้วมันจะสตาร์ทวืดอีกหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ครับนี่ตอนนี้ผมก็ได้ ใส่แผ่นคลัตช์ชุดใหม่เข้าไปแล้วนะครับ มีทั้งหมดสี่แผ่นนะครับ แล้วเราก็เอามาใส่ในตัว หลังคลัตช์นะครับ มันจะมีแป้นอยู่ตัวนะครับ ใส่ไปในนี้นะครับ เราก็ใส่คลัตช์ลงไป นี่ครับ แล้วเราก็ไปใส่ตัวรถนะครับ เดี๋ยวตอนประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาลองสตาร์ทดูครับว่ามันจะสตาร์ทวืดหรือไม่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ชุดคลัตช์เข้าไปในตัวเครื่องยนต์สี่จังหวะตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาปิดฝาข้างตัวนี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเครื่อง เรามาลองสตาร์ทดูกันครับว่ามันจะวืดหรือไม่นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ผมเปลี่ยนคลัตช์ก้อนนะครับ คลัตช์แผ่นนะครับ สองชิ้นงานนะครับ สปริงเดิมนะครับ เรามาดูครับว่ามันจะสตาร์ทวืดหรือไม่นะครับ จากจุดประสงค์ความตั้งใจในคลิปวิดีโอที่หนึ่งตอนที่หนึ่งนะครับ ตั้งใจจะเปลี่ยนเฉพาะเจ้าตัวนี้นะครับ คลัตช์แผ่นอย่างเดียวนะครับ แต่ทีนี้พอล้างทำความสะอาดแล้วตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับ ตัวนี้มันสึกหรอนะครับ ชามมันสึกเลยครับอ๋อเปลี่ยนชามด้วยนะครับ ชามมันสึกหรอด้วยนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนหนึ่งชิ้นสองชิ้นแล้วก็ สามชิ้นนะครับ ชมกันต่อนะครับ เหลือ ขั้นตอนสุดท้ายละ ใส่คันสตาร์ท แล้วก็เติมน้ำมันเครื่อง แล้วก็ลองสตาร์ทดู สิบห้าครั้ง สิบห้าครั้งนี่ทำไมวืดเลยสักครั้งนี่ก็ถือว่า ใช้งานได้นะ แต่ถ้าสิบห้าครั้งมีวืดสองครั้งหรือหนึ่งครั้งอันนี้ถือว่าไม่ผ่านนะครับ ทำกลางคืนนะครับ เดาเลยเนี่ย อีกมือก็ถ่ายอีกมือก็ใส่เอา ยังไงเนี่ย ไม่เข้านะเนี่ย จะพยายามทำให้วิดีโอมันกระชับนะ แล้วก็มีสาระมากที่สุด เพื่อนๆจะได้เข้าใจแล้ว ดู joke เกษตรยนต์แล้วจะได้เข้าใจนะ จะได้เอาไปทำตามในวิดีโอคลิปของ joke เกษตรยนต์ได้ อันนี้คือการตรวจเช็คตรวจซ่อมขั้นพื้นฐานขั้นเบื้องต้นนะ ก่อนที่จะส่งช่างซ่อมมืออาชีพจริงๆนะครับ ให้เพื่อนๆประหยัด save ต้นทุนในการเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับ ครับ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆนั้น ได้ลองทำเองนะครับ เพื่อลดต้นทุนครับ save เงินในกระเป๋านะครับ มี joke เกษตรยนต์ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกอย่างง่ายหมดนะครับ เรื่องยากๆจะไม่เอามาลงนะครับ โอ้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 ไหลครับ สันครับ อันนี้คือเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ เป็นเครื่องยนต์ ดรีมหนึ่งสองห้าคาบูนะครับ ติดอยู่ในตัวรถจักรยานยนต์นะครับ ขับขี่มาแล้วนะครับ มากกว่า หกหมื่น กิโลวนมาสามรอบแล้วนะครับ จนสายไม้ขาดไปหลายเส้นแล้วนะครับ ความสึกหรอของเครื่องยนต์นั้นก็ต้องมีนะครับ แต่ joke เกษตรยนต์นั้น ตั้งใจจะเปลี่ยนเฉพาะแผ่นคลัตช์แผ่นเดียวนะครับ เพราะมันมีอาการสตาร์ทวืดนะครับ กดคันสตาร์ทเท้าแล้วมันวืดนะครับ แต่พอล้างชิ้นส่วนอะไรต่างๆ ชิ้นส่วนเครื่องยนต์แล้วตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ มันมีความสึกหรอหลายชิ้นมากนะครับ แต่เครื่องยนต์ตัวนี้ดีอยู่อย่างนะครับ มันทนอึดจริงๆนะครับ ใช้งานอย่างโหดนี่ ชุดตัวยกคลัตช์ตัวดุมคลัตช์ยังไม่มีปัญหาเลยนะครับ มีปัญหาจะแค่ชามคลัตช์กับแผ่นคลัตช์นะครับ ที่ผมเปลี่ยนไปนะครับ แล้วคลัตช์ก้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะสตาร์ทวืดหรือไม่ อันนี้ผมตั้งคลัตช์ไปแล้วแต่ยังไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะ ถีบเลยนะครับ ไม่ต้องเปิดสวิตช์กุญแจ ดูนะครับ เปิด ทีหนึ่งเปิด เอาเร็วๆนะครับ เปิด โห ทีครับ เปิด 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด โอ้ยตะคริวกิน สิบเก้า ยี่สิบ ออน ทีนะครับ เหยียบตึงไปเลย ถีบครับ อีกทีนะครับ เหยียบให้ตึงนะครับ เอาให้ตึงที่สุดนะครับ ถีบลงไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผมได้ทำการนะครับ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับ เปลี่ยนชามคลัตช์ เปลี่ยนคลัตช์ก้อนนะครับ ทั้งสามชิ้นนะครับ อาการสตาร์ทวืดนั้นหายไปนะครับ กดเกียร์หนึ่งนะครับ กดนะครับ ดูล้อจะหมุนหรือเปล่านะครับ กดเกียร์หนึ่งครับ นี่ครับ ไม่สู้ ไม่สู้เท้าผมนะครับ ถ้ามันสู้เท้าผมแสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับ เครื่องยังเดินเบาได้นะครับ ปล่อยครับ เห็นไหมครับ อีบ เห็นไหมครับ อันนี้มันยังวิ่งธรรมดาปกตินะครับ แต่ถ้าผมจอดนี่ก็มันไม่สามารถที่จะไปได้นะครับ สองครับ กดไว้นะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ผ้าคลัตช์ยังหนาอยู่ครับ เดี๋ยวเราบิดไปสักสองสามรอบนะครับ หรือตั้งคลัตช์หายสักหน่อยนะครับ ก็ จะใช้งานได้นะครับ ระยะฟรีคลัตช์ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ผมจะลอง คอมดูมันรถดูแล้วลองเข้าเกียร์ดูมันจะยกล้อไหม ถ้าเราใส่ชิ้นส่วนอะไรผิดหรือระบบคลัตช์มีปัญหา ติดเครื่องเดินเบาเนี่ย เข้าเกียร์ปุ๊บมันจะกระตุกยกล้อเลยนะ ดูนะ ปุ๊บเห็นนะครับยังไปได้นะครับ ยังอยู่นิ่งนะครับให้ผมปล่อยนะครับปุ๊บ นี่ครับ ระบบออโต้คลัตช์ทำงานนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ โอ้โหบิดคันเร่งนิดเดียวไปครับ นี่ครับ โอ้โหนิดเดียวออกตัวเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยผมบิดคันเร่งนิดเดียวออกตัวเลยโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด ก่อนหน้านี้บิด ก่อนหน้านี้บิดอย่างนี้นะครับเนี่ย ครึ่งหนึ่งครับ รถกว่าจะวิ่งนะครับ ตอนนี้ผมบิดแค่เอง วิ่งแล้วนะครับ อย่างนี้ประหยัดน้ำมันล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับไม่กินน้ำมันเชื้อเพลิงแน่ ก่อนหน้านั้นที่จะเปลี่ยนแผ่นคลัตช์หรือคลัตช์ก้อนนะ บิดประมาณนี้เลยนะ เนี่ย แต่พอหลังจากผมเปลี่ยนคลัตช์ก้อนไปแล้วอ่ะเปลี่ยนชุดคลัตช์ไปแล้วอ่ะผมบิดแค่นี้เองวิ่งแล้วอ่ะ ก็อันเป็นว่าเจ้าดรีมหนึ่งสองห้าคันนี้ที่มีอาการสตาร์ทวืดนะครับ กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ แถมถีบเบากว่าเดิมด้วยนะครับ ผมเร่งเข้าเกียร์นะครับไม่กระตุกนะครับ เกียร์หนึ่งขึ้นนะครับ ปล่อยเกียร์ครับไม่ดับนะครับ เข้าเกียร์ใหม่นะครับ เบิ้ลเครื่องก็ไม่วิ่งนะครับ ปล่อยคลัตช์ครับ เดินเบาได้ครับดูนะครับผมบิดคันเร่งหน่อยเดียวนะครับ เนี่ยไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับ บิดเกือบครึ่งเลยนะครับถึงจะไป หลักการเดียวกับเครื่องตัดหญ้านะครับเพื่อนๆเครื่องตัดหญ้ากินน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ หรือเครื่องตัดหญ้าไม่มีแรงนะครับเข้าหญ้าแล้วเร่งเครื่องเครื่องรัวรอบสูงนะครับนั่นแหละครับคลัตช์เพื่อนๆหมดไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้โจ๊กเกษตรยนต์ก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ